สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่าน มาดูที่ดินทำเลทองนะครับ แปลงสวยๆนะครับ บ้านสอง หลังนะครับ และพร้อมที่ดินอีก5ไร่นะครับ จะขายนะครับบนทำเลทองสวยๆ นี่คือบ้านที่จะขายครับ พิกัดนะครับที่บ้านนางเข็มตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์ครับ ตรงนี้นะครับเป็นหน้าบ้านนะครับติดถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินไปดู หน้ากว้างของบริเวณพื้นที่ที่ดินแห่งนี้นะครับ ที่ดินแห่งนี้นะครับจำนวน5ไร่นะครับ เป็นทาง ลาดยางนะครับ ตามหมู่บ้านชนบทของ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ดูครับบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับ ต้องการขายด่วนนะครับเนื่องจาก เจ้าของบ้านนะครับ ต้องย้าย ภูมิลำเนานะครับไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จึงจำเป็นต้องประกาศขายบ้านนะครับ บ้าน2หลังนะครับมีแอร์อีก3ตัวนะครับมีไม้หินอ่อนมี ชั้น ขายของ นะครับอะไรหลายๆอย่างนะครับ มอบให้ คนที่จะซื้อ คนเป็นเจ้าของคนใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือหน้า ความกว้างนะครับ ของที่ดิน นี้นะครับ5ไร่นะครับความกว้าง น่าจะ ประมาณ เกือบ200 เมตรได้นะครับ ประมาณนะครับ จาก มุมบ้านนะครับมา ที่นานะครับตรงนี้ก็เป็นที่นาที่ ทำไว้นะครับถม อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับที่บ้านครับสร้างบ้านเรียบร้อยนะครับ เจ้าของต้องการขายด่วนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้ 0649795411 ครับ 0649795411 ครับสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ นี่ก็คือเป็น หมุดนะครับ ความกว้าง ด้านหน้าของ ที่ดินนะครับที่ดินทำเลทองแห่งนี้นะครับ นู่นนะครับก็จะกว้างไปยาวตาม ต้นตาลไปก็นู่นนะครับต้นไม้ไกลๆนู่นนะครับ5 ไร่นะครับท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่าจะ กว้างขนาดไหนนะครับ นี่นะครับยาวไปครับยาวไปเส้น ต้นตาลนะครับยาวเลยต้นตาลไปอีกนะครับเป็นต้นไม้เห็นต้นไม้อยู่มานู้นนะครับก็จะ สิ้นสุดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยว ผมจะมาแพน ดูด้านหน้าให้นะครับว่าความกว้างด้านหน้านะครับยาว กว้างประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จากคาดสายตานะครับก็ประมาณ เกือบ200 เมตรได้นะครับ เป็น100 เมตรนะครับ100 เมตร200 เมตรประมาณนั้นนะครับ ประกาศขายด่วนนะครับที่ดินทำเลทองนะครับพร้อม บ้าน2หลังนะครับที่ดิน5 ไร่พร้อมบ้าน2หลังนะครับติดแอร์นะครับแอร์3ตัวนะครับ มีตู้แช่ตู้เย็นอะไรนะครับ ยกให้หมดเลยนะครับ มีชั้นวางของนะครับ ตอนนี้นะครับภายในบริเวณตรง ที่ปลูกบ้านนะครับก็ ปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวนะครับต้น มะม่วงต้น เป็นผลไม้ที่กินได้ครับมีกล้วยมีอะไรนะครับ พร้อมออกผลผลิตนะครับให้กินได้เลยนะครับใครมาซื้อนะครับ ได้หมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ ปลูกต้นไม้ประดับทั้งต้นไม้ประดับทั้งต้นไม้ที่กินได้นะครับ ปลูกไว้รอ เจ้าของคนใหม่นะครับ
มันติดกันแยกเป็นหมู่คือ
นี่นะครับมีต้นขนุนมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ กำลังเป็นลูกเลยนะครับ ไม่แก่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว อีกสัก กี่เดือนนะครับก็กินได้แล้วนะครับก็แก่แล้วมะพร้าวนะครับ ดูครับความกว้างนะครับนู่นนะครับที่ผมพาทุกท่านไปเดินไปดูมาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็นู่นนะครับยาวไปนู่นนะครับ ต้นไม้ต้นนู้นนะครับนู่นนะครับเป็นคูอยู่นู่นนะครับ ต้นไม้3ต้นนะครับแล้วก็มานะครับ ก็วนมานะครับหลังบ้านตรงนี้นะครับ กว้างขวางนะครับจำนวน5ไร่นะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 0649795411 ครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเป็นโรงรถนะครับที่จอดรถ นี่นะครับ มาตรฐานตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับทำไว้ให้อย่างดีนะครับ ด้านหลังก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับร่มรื่นนะครับ นู่นนะครับ พื้นที่ เป็นคูแนวยาวตรงนู้นนะครับผมแผนให้ดูนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณสัก 300-400 เมตรนะครับ ด้านหน้า ก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ทำดักทางไว้นะครับขายของก็ดีนะครับแต่ว่าที่เจ้าของขายก็เพราะว่ามีความจำเป็นนะครับที่ต้องย้าย ภูมิลำเนานะครับ นี่ตรงนี้ก็คือเขตแดนนู้นนะครับ ตรงต้นไม้นะครับ เขตมันจะอยู่ตรงนู้นนะครับด้านหลังสำหรับด้านหลัง นะครับ รวมบริเวณบ้านนะครับก็5ไร่นะครับ สวยงามนะครับที่สวยมากนะครับ รอเจ้าของคนใหม่นะครับ ที่จะมาอยู่ต่อนะครับ เจ้าของบ้านจำใจต้องขายนะครับ ต้นมะละกอนะครับต้นเพกานะครับได้กิน ผลผลิตหมดแล้วนะครับ เจ้าของคนใหม่ไม่ต้องปลูกนะครับ เข้ามาอยู่พร้อมเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการเข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ชมคลิปแบบ ไม่เลื่อนผ่านโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนที่ทำคลิปด้วยนะครับ ดูครับ อุปกรณ์ ภายในบ้านนะครับ อันไหนที่เราพอแถมได้เราก็แถมนะครับเราให้นะครับ ทำเลดีนะครับบ้านตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเราใช้วัสดุอย่างดีนะครับ รับประกันความแข็งแรงนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูด้านหน้าอีกนะครับ ด้านหน้านะครับ เหมาะนะครับ สำหรับเปิดร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับทางการเกษตรนะครับดักหน้าดักหลังไว้นะครับ เพราะแถวนี้ไม่มีนะครับไม่มีร้านไหนขายนะครับถ้าจะมีต้องเข้าไปซื้อในเมืองนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับทำได้นะครับ สุดยอดครับ เปิดกิจการ รับรองลูกค้านะครับ จากหมู่บ้านใกล้ๆใกล้เคียงนะครับมาที่นี่หมดแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ